ศูนย์บริการล้ำฟ้าจะมาแนะนำวิธีการพิมพ์รีพอร์ตเครื่องถ่ายเอกสาร Image Runner 2004 และ 2006N ค่ะ ในขั้นตอนการสั่งพิมพ์รีพอร์ตมิเตอร์เครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ขั้นแรกเราจะกดที่ปุ่มเมนู แล้วกดที่ปุ่มรายงานการจ่าย แล้วไปที่ปุ่มรายงานการพิมพ์ แล้วกดที่ปุ่มรายงานบันทึกค่าบริการทำสำเนา ที่หน้าจอก็จะขึ้นให้ลูกค้าป้อน ID ผู้จัดการระบบนะคะ ก็จะกดเป็นตัวเลข 7654321 แล้วกดปุ่มนำไปใช้ ขั้นตอนต่อไปให้ลูกค้ากดไปที่พินผู้จัดการระบบ แล้วกรอกตัวเลข 7654321 แล้วกดปุ่มนำไปใช้ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วให้ไปกดที่ปุ่ม ID และกดตกลง และกดใช่ แล้วเครื่องจะพิมพ์รีพอร์ตมิเตอร์ออกมา หากลูกค้าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 085-111-6562 หรือสามารถแอดไลน์ได้ที่ล้ำฟ้าเซอร์วิสค่ะ